ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยครับ
จะเห็นบ่ล่ะ เขาแย่หน่อยนึง
ขีดเดียว อู้ คือพุ่งแฮงแท้ ขอให้ทีมงานตาจวดๆ จงโชคดี สาม สอง หนึ่ง ไป
Tu veux la plus bonne, ouais. Tu veux la plus fraîche, ouais. Mais qui est la plus bonne, bonne, bonne de mes copines? Oh, mes copines.
สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องน้ำฝนดั้มซิ่งครับ วันนี้ก็ว่าจะไปซื้อที่ตรวจโควิดนะครับ ก็หายไปนานครับ ไม่ค่อยได้มีคลิปลงครับ ผมก็เพิ่งสึกมาวันที่ 25 ครับ กับทรงผม <laughs> หัวโล้นครับ ฝนก็เหมือนจะปวดหัวนะครับ ปวดหัวปวดตามตัว เหมือนอาการเหมือนเป็นโควิดนะครับ เมื่อวันก่อนน้องไปที่อุบลมาครับ ไปหาหมอฟัน ก็เห็นไปเที่ยวตะวันแดงด้วยแหละ กลับมาได้วันสองวันครับ วันนี้วันที่ 2 เหมือนปวดตามตัวครับ เหมือนมีอาการครับ ก็เลยว่าจะไปซื้อที่ตรวจโควิดมาให้น้องตรวจดูนะครับ เดี๋ยวค่อยไปดูกันครับ นอนอยู่ในห้อง ไม่สบายครับ เหมือนจะมีไข้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปตรวจ ไปลุ้นกันครับ ถ้าฝนติดก็ผมก็น่าจะไม่รอดนะครับ <laughs> เพราะอยู่ไกลกัน เดี๋ยวเราไปกันเลยครับ แบบแหย่ดัง 59 บาท
59
โอเคครับ ก็ได้มาแล้วครับ ที่ตรวจเป็นแบบแหย่จมูกนะครับ ฝนก็นอนพักอยู่ในห้องครับ เดี๋ยวเราไปถามอาการกันครับ เป็นไงบ้าง ฝน ติดเจล แอร์ก็บ่เปิด บ่ฮ้อนบ่ หึ ฮ้อน หลับบ่ ติดอันเจลติดหน้าผาก ไข้อยู่บ่นี่ ป๊าด คิงคือฮ้อนแท้ ฝนคือคิงฮ้อนแท้ หึ เช็ดตัวอยู่บ่ คิงฮ้อนแท้ ฮ้อนบ่ บ่ฮ้อน หนาวบ่ ตรวจอีกอยู่บ่ ตรวจซ้ำบ่ ดูท่าจะไม่ไหวนะครับ นอนตัวร้อนเลย เอาคือไห้อะ น้ำตาคือไหล คือไห้ บ่เป็นตาอยู่บ่ ปวดคิงบ่ คือไห้ อย่าไห้ อย่าไห้ เดี๋ยวก็เซา กินยาเดี๋ยวก็เซา ตรวจอีกรอบบ่นี่ เดี๋ยวต้องรอให้น้องตื่นก่อนนะครับ น้องคงจะเพลีย ปวดตามตัวนะครับ เดี๋ยวค่อยตรวจอีกรอบ ก็ครับ ก็ระหว่างที่น้ำฝนนอนนะครับ ผมก็จะต้มโจ๊กกับไข่ลวกนะครับ เอาไว้ให้น้องตื่นมา ค่อยกินข้าวกินยานอนนะครับ พักผ่อน ก็ตั้งแต่น้องนอนก็ 5 โมงครึ่งครับ ตอนนี้ก็กำลัง 1 ทุ่มแล้วครับ ผมก็จะทำโจ๊กมาให้นางนะครับ ต้มน้ำรอนะครับ ใกล้จะได้เวลาแล้ว ลุกมากินยา ครัวผมนี่สู้ชีวิตมาก <laughs> ไปแกะโจ๊กกัน โจ๊กเราก็ <laughs> เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ ใส่ไข่อย่างดีครับ เหลืองอุยหุยเลย พร้อมเสิร์ฟครับ เป็นยังไงบ้าง ตั้งไว้ก่อน ฝน ฝน มากินข้าวก่อน คือไอแท้น้อ ไปกินข้าวก่อนเร็ว เป็นจั่งใด ไคแหน่บ่ หรือปวดคิงบ่ เดี๋ยวกินยาพาราจัก 2 เม็ด กินข้าวแล้วกินยา เทื่อดีขึ้น นี่ต้มโจ๊กมาให้ เดี๋ยวไปเอาน้ำมาให้ <coughs> เอาน้ำอะไรดี เอ้าน้ำกระเป๋ากระเบิด พลังใบบ่ฮึเทื่อเศร้า อ่ะ น้ำวิเศษ <laughs> พลังใบไง กินแล้วก็หายเลย แก้ปวดคิง ปวดตามร่างกาย นี่ จัดไป เซ็ตยาดีครับ กินแล้วหาย เดี๋ยวโต๊ะกัน
ทุ่ม
ทุ่มหนึ่ง <coughs> ทุ่มกว่านี่ละ แล้วก็เศร้า กินหลายๆ กินเบิดถ้วยนี่มื้ออื่นตื่นขึ้นก็เศร้า
ก่อน
เป่าเป่า เป่าแล้วก่อน
เรามี
นี่กินโจ๊กเสร็จก็มากินพารา <laughs> ยาดีครับ <coughs> พารารักษาทุกโรค ก็จะกิน2เม็ด เพราะอาการตอนนี้ก็เหลือแค่ปวดขี้ครับ กับกินข้าวบ่ค่อยได้รสชาติมั้งก็เพิ่งเป็นมื้อนี้มื้อแรกนะครับ วันนี้ก็วันที่1นะครับ 1 กรกฎาคม ก็เพิ่งมีอาการเมื่อวานก็ดื้อๆอยู่ครับ ก็ดีอยู่เมื่อวาน มาวันนี้ป่วยครับ น่าจะบาปครับ แกล้งผมเมื่อวานน่าจะบาป
พร้อมอ่ะ
นั่นนะมันบาป
คนบ่กิน
แต่ว่ามันเป็นอันโควิดนี่
คนบ่ซีมือกันเอาบ่
นั่นนะคนบาป <coughs>
มันสิว่า
เอา น้ำนี่ตามเลยนะ
มันสิว่าพร้อมกินเหล้าโอเวอร์เนาะมันสิว่า
นี่แหละคักกว่าฝ่ายละลายโจรนี่แก้เจ็บคิงปวดตนปวดโตครับ เพิ่นแล้ว <laughs> พลังใบ
พอ
<coughs> เนาะกินไก่เบิดแล้ว ไก่เบิดแล้วไก่เบิดแล้ว
มันก็นั่งข้างบนแท้
โตแล้วเนาะ รู้ว่าเป็นหยังคือนานเซาร้อน ไฟความรักมันแรง <laughs> ไฟในการเฮ็ดอาหารมันแรง เดี๋ยวก็ให้น้องกินข้าวครับ แล้วก็ค่อยกินยาแล้วเราก็ จะมาตรวจอีกครั้งนะครับ
เสียงดังอีกแล้ว
เรามา ลุ้นกันครับรอบนี้ ก่อนหน้านี้มันเป็นขีดจางๆครับ ขีด2จางๆ เรามาลุ้นตัวนี้นะครับ
หาเสียแล้ว
ฆ่าเชื้อกินหลังต้องกินก่อนอาหารครึ่งชั่วโมง แต่บ่เป็นหยัง กินแต่พาราก่อนก็ได้ประมาณอีกชั่วโมงหนึ่งจั่งมากิน
คันคอ คันคอ
กินพารานี่แหละ ยาสามัญประจำบ้าน 2 เม็ดเลย กินน้ำตามหลายๆ ถ้าอยากให้เซาไวน้ำนี้
อย่า
<coughs>
แค่นี้ แค่นี้กินแทนแม่
กินแทนจั่งใด กินแทนเซาก็สิกินอยู่ นอนแต่ 5:30ครับ ตอนนั้นว่าสิปลุกเพิ่นมา ตรวจโควิด ก็เลยปล่อยให้นอนครับ ก็เฮ็ดโจ๊กเฮ็ดหยังมาให้ ตอนนี้ก็เวลา 1 ทุ่มจะครึ่งแล้วครับ 1 ทุ่ม 20 โอ้ วัยรุ่นพลังใบ <laughs> กึบอีหลีตัวนี้ น่าจั่งเซาไว
ผม ผม
อ่ะ ต่อไปเราก็จะมา
เจ็บอีกแล้ว
ตรวจโควิดกันครับ ก็บ่ต้องแหย่ลึกดอก แหย่พอรู้จัก พู้นล่ะ
มีสองอันที่อยู่นี่
ทั่งเข้าไปจนฮอดคิ้วแล้วก็หมุนหมุนหมุนแล้วก็มาตรวจ
บิดไปซื้อใหม่บ่
หือ
ไปซื้อมาใหม่บ่มีอยู่สองอัน
ซื้ออยู่ร้านป้าจิน
มัน
<coughs> แกะ นี่แกะอันนี้โลด
โอ้ยปวดขี้ ยังแกอะไรก็บ่รู้
เบิ่งสิแกะ ตั้งไว้ก่อน อึ๊บ ได้แล้ว ที่ตรวจ แบบแหย่จมูกครับ ATK <laughs> อิ่มโจ๊กบ่ การเรออีก ถ้ากินข้าวแซ่บเดี๋ยวก็เซาดอก ถ้าแบบกินข้าวบ่แซ่บ นอนบ่หลับทรมานนั่นจั่งนานเซา อันนี้อยู่ดีก็เป็นครับมื้อนี้ครับ มีอาการมื้อนี้แหละ
น่าสิไปถ่ายคลิปอยู่เนาะ
อยู่ดีก็ไข้ พู้น ไออุกอุก
กระจกหลังนะข้างหลังนี่ กระจกนะอยู่สัน กระจกนะ กินไม่ใช่
ทำการแหย่จมูก เอาฮอดคิ้วเลยเด้อ กะว่าคิ้วติงพู้นล่ะ อี แสบดังแทนเดะ <laughs> ผมก็ไม่ได้ใส่แมสนะครับ ผมก็เคยติดโควิดนะครับ ติดก่อนฝนอีก แต่น่าจะหลายเดือนแล้วครับ ผมน่าจะ เลยมา3 เดือนแล้วมั้งครับ ตอนเป็นโควิด ก็ไม่ได้กลัวครับ ก็เฉยๆ
เดี๋ยว
เพราะว่าผมไม่มีอาการอะไร
ซ้ำ
น้ำตาไหล <laughs> ไหเลย น้ำตาไหลเลย เอาไงอีก ชึบ โอ้ น้ำตาไหล น้ำตาไหล ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยครับ
มันจะเห็นบ่ล่ะข้อยย่างหน่อยนึง
เห็นอยู่ดอก ก็วางไว้มันสิคว่ำ หยดลง 2 ขีดท้องหรือเปล่า
บ่
ขีดเดียว โอ้ คือพุ่งแรงแท้ ขอให้ทีมงานตาจวดๆจงโชคดี 3 2 1 ไป <laughs> คือขึ้นเร็วแท้ พอแล้ว หยดส่ำนี้ก็พอ ถ้าหยดหลายมันสิล้น มันเออเลอ ขีดเดียว
มันบ่ค่อยได้หน่อยๆนึงอยู่ได้ไงบักเลิกนึง
เชี่ย ขีดล่างจาง 2 ขีด 2 ขีด เย็ดเค
<laughs>
แต่แดม <laughs>
วัยรุ่น2ขีด ผู้ใดบ่เป็นตกเทรนด์
แต่เดม
เออ2ขีดเป็นอะไรคะ
สภาพตากล้องวันนี้ ซีดครับ ดูแลกันไปครับ
เข็มเลยมัน
ถือว่าไม่ตกเทรนครับถือว่าไม่ตกเทรน เป็น2ขีดจนได้ครับ รอดมาทุกซีซั่นครับน้องฝน แต่วันนี้เรียบร้อยครับตะวันแดงเป็นเหตุครับ ตะวันแดงอุบลเป็นเหตุครับบอกเขาให้รู้ไป
ไปกินข้าวซื้อขนมบ่ได้ย่างหรอก
นี่ ก็คลิปนี้ก็เรียบร้อยครับผลสรุปครับ วัยรุ่น2ขีดครับก็กักตัวดูแลกันไปครับ สู้ๆเป็นกำลังใจให้
เสียงไม่มีแล้ว
สู้บ่ทำเนี่ย ไก่หัวใจ
แต่มันปวดหัว
ไก่หัวใจแต่ว่าอยู่ในร่างกาย <laughs> เอาบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบาย เรียบร้อยวัยรุ่น2ขีดกักตัววนไป
ขีดอีกติ
เออ <laughs> เกม